สวัสดีค่ะทุกๆคน คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆอีกแล้วนะคะ ครูนำคำสองคำที่มีเสียงคล้ายแต่ความหมายต่างกันนำมาฝากนะคะ มาดูว่าเรามีสาระดีๆในคลิปนี้เกี่ยวกับคำว่าอะไรค่ะ คำสองคำที่ครูจะนำมาฝากในคลิปนี้ก็คือคำว่า Flass Flass ออกเสียง นะคะ Flass กับคำว่า Flatt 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 อันนี้ออกเสียงตัว t t t ส่วนคำนี้ Flass ออกเสียง s ออกเสียงสั้นๆทั้งสองคำเลยนะคะ เพราะว่าคำข้างหลังเติมด้วยตัว t สองตัวเราจะออกเสียงสั้น Flatt อันนี้มีข้างหลังเป็นตัว s สองตัวเราออกเสียง s สั้นๆเหมือนกันว่า Flass Flass นะคะคำแรกคำว่า Flass แปลว่ารังแคที่อยู่บนหัวของเรานะคะ เป็นขาวๆ ถ้าเรามีผมสีดำนี่ก็มองเห็นชัดเจนนะคะ มองเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นรังแคนะคะ อาจจะเกิดจากหลายๆสาเหตุ อากาศแห้ง อาบน้ำร้อน หรือว่าเกี่ยวกับวัยฮอร์โมนต่างๆนะคะ ก็สามารถเกิดเป็นรังแคหรือว่า Flass ได้นะคะ อันนี้แก้ไขได้นะคะ อันนี้แก้ไขได้ ส่วนอีกคำหนึ่งคำว่า Flatt Flatt ที่ลงท้ายด้วยตัว t นะคะ แปลว่าอะไรก็ตามที่มีลักษณะที่แบนๆนะคะ แบนๆ ราบๆ เรียบนะคะ แบนๆ ราบๆ นะคะ ลักษณะนั้นก็คือ flatt ยกตัวอย่างอันนี้ก็คือ บนโต๊ะนะคะ โต๊ะเขียนหนังสือ โต๊ะเขียนการบ้านเราก็ลักษณะเป็นแบนๆ ใช่ไหมคะ แบนราบอะไรอย่างเงี้ย นี่คือลักษณะ flatt Flatt นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่เสียสละเข้ามาดูคลิปของครูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีอีกครั้งค่ะ